สวัสดีค่ะ Omiyage JAPAN ค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดชิกะนะคะ ขับรถมาจาก Kyoto ประมาณ 45 นาทีค่ะ ที่นี่นะคะเรียกว่าทุ่งนาโนฮานะ ชื่อ The First Nagisa Park นะคะ แต่เมื่อเรามาถึงก็ต้องแบบแอบตกใจนิดนึงนะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ เขาได้เริ่มที่จะตัดนาโนฮานะทิ้งแล้ว ก็พอมาถึงพวกเราก็แบบ เอ้ย ต้นไม้โดนตัดหมดแล้ว แต่ก็ยังสนุกกันได้ค่ะ ชิกะเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางของประเทศญี่ปุ่น โดย1ใน6ของพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัด เป็นทะเลสาบ ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น นั่นคือทะเลสาบบิวาโกะ รอบๆทะเลสาบเป็นภูเขาและต้นไม้ เหมาะกับการที่จะมาแคมปิ้งในช่วงหน้าร้อนมากๆเลยค่ะ ไว้เดี๋ยวหน้าร้อนปีนี้ เอจะพามาเที่ยวที่จังหวัดชิกะอีกนะคะ วันนี้เอชวนน้องโยกับน้องตาลมาถ่ายรูปสวยๆด้วยกันที่นี่ด้วยนะคะ น้องๆน่ารักมากเลย
เอจังบอกว่าอยากถ่ายรูปดอกนี้กับ นาโตจังเอจังครับ นาจังนาจังเล่นหินที่หลังเล่นหินที่หลังหินนี้เฮ้ยไอ้ที่หลังที่หลังถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเอจังถ่ายรูปที่ไหนครับโอเค
ใช่นะคะดูดิเขาตัดหมดแล้วอ่ะ
อืม
คือมาวันที่ต้นไม้แบบโดนตัดหมดแล้ว
แต่ว่าดูแบบนี้สวยดูแบบนี้สวย
ก็ให้เพื่อนๆดูของจริงดิตัดหมดแล้ว
อืมแต่ดูแบบนี้สวยเออตกลงนะผู้หญิงชอบดอกไม้แบบนี้ครับดีอันเดียวว่าไม่เสียเงินเท่าไหร่ <laughs> โอเคโอเคถ่ายรูป
วันนี้ก็มาเที่ยวเหมือนไม่ได้มาเที่ยว <laughs> เพราะว่าต้นไม้มันโดนตัดไปแล้ว แต่ก็ยังไงก็ได้รูปสวยๆมาพอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวเอกับทากานะคะ จะพาไปกินอาหารกันต่อเลยค่ะ
ไทยธรรมดาไหมครับ
ธรรมดาค่ะ การเอาอะไรอ่ะอันนี้ปะ อะไรอ่ะใช่ใช่ อันนี้เหรอ
โอเคเดี๋ยวカルビはい
นี่
これ
อะไรนะคะ
はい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 
ใช่ แล้วก็ซุปกิมจิ
อืม
ไหนบ้างอะคะ
อ่า
มันต่างกันยังไง
หมูกิมจิผับทะเล
อืม
ซุปขาวเนื้อ
เอาอะไร อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้หมูกิมจิ
หมู
อันนี้ทะเลอาหารทะเล
อ๋อแล้วอันเนี้ยค่ะ
อันนี้ผับ
ตับ
อ๋อ
ตับเหมือนที่พี่ซื้ออะไอ้ตับตับมันมันนั่นอะ
น่าจะนี้ดีนะผับหรือว่าทะเล
เออ
อ๋อ อะไร อ๋อ
อ้าวไม่เป็นไร
เอาหมูเหอะหมูกิมจิ
หมูกิมจินะ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็
นี่นะซุปอันเดียว
ซุปอันเดียวค่ะ
โอเค
แล้วข้าวโยได้แล้วเหรอ
สองพันหก
2,660ของโยกับตัน ร้านนี้นะคะเป็นร้านที่เอกับทากะชอบมาบ่อยๆ เวลาที่ขับรถออกมาข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นข้าวหน้าเนื้อ ข้าวซุปกิมจิ ก็คือ แถวแถวบ้านไม่มีค่ะ ถ้าออกมาข้างนอกก็แบบชอบทาน ขอบคุณมากค่ะ
เป็นพนักงานเสิร์ฟหนึ่งวัน
<laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพอตอน เรียกเลขนะคะ เราก็ไปเอาของโยกับตาลเรียกแล้วก็เลยเดินไปรับเอง
อ๋อ
อืม
โอ
อร่อย้มาก
น่ากินมาก
ร้านเนี้ย ไม่อร่อยให้เตะเลย
<laughs> ไม่อร่อยครึ่งคุณเปล่า
ไม่คืน
<laughs>
<laughs> ค่ะ โอ้
โอ้โหน่าอร่อยมาก
แล้วซุปกิมจิก็ดีอะถ้าน้องเพิ่มเผ็ดต้องดีแน่เลย
ใช่
อื
อืมน่าอร่อยมาก
ม
อ่ะはいありがとうございますโอ้โหมาแล้วครับ โคหมูย่างกรัว
อืม
นี่เสร็จทากะครับ
いただきます
はいいただきますいただきますกรัว กรัวต้องโห
กินไม่อ้วน
<laughs>
ทั้งสองอัน
อ๋อเมื่อกี้อันนี้ไปแล้วเหรอ
อืม
ก็เห็นมันตั้งที่แบบในเกลืออยู่
うん、あ、めっちゃ美味しい。นัวน้อยจัง อืม อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ
อืม
คือเหมือนไปกินที่เกาหลีใช่ไหม
<laughs> ดีใจนะน้องบอกอร่อย <laughs> คนที่แนะนำคนนี้
ร้านนี้มาบ่อย
นะ
เดี๋ยวไว้พาบีกับแม่มา
มีทุกจังหวัดไหนจ้ะ
เนาะ
อืม
ดี
อืม
ชอบเผ็ดน่ารัก
ใช่ใช่ใช่ เผ็ดไหม
อืม
เออ
ดีอ่ะ
เออ
สามสี่ก็ได้
<laughs> อ๋อทุกเมนูอร่อยอ่า <laughs>
วันหลังโยตันต้องน่าจะเพิ่มเผ็ด
พริก
<laughs> น้องก็ชอบเผ็ดเผ็ด
อืม อันนี้ซุปสาหร่าย นี่มีสาหร่าย
แถวบ้านเราไม่มีอะร้านนี้ ต้องขับรถมาไกลน้อย
น่า เอาลงให้มาก
<laughs> ให้เต้าหู้ชิ้นหนึ่ง
ไอ้จำบอกว่าให้หน่อยนะ
อ่ะใส่นี้ใส่นี้
อ่ะ
ในโต๊ะ จังไม่ได้ฉีก
นัดจัง นัดจังที่จัง นี่ยังไม่ได้อิ่มอะไรเลยนะ กินสองจานได้ครับ
น้อย ไม่อิ่มน้อย
ไม่น้อยน้อยน้อยเกินไป น้อยเกินไป
ร้อยเลยใช่ไหม
<laughs> อร่อยไม่หยุด <laughs>
เนาะเออดีอ่ะ
เออ
กินไม่ได้เรา
ขอบคุณทากะมากๆนะที่พาสาวๆมาเที่ยวแค่ 3-4 ชั่วโมงก็พามา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ